เนเน่เป็นศิลปินคนหนึ่งอะที่ไม่ค่อยโพสต์เรื่องราวชีวิตในโซเชียลมีเดียเท่าไหร่เมื่อเทียบกับศิลปินคนอื่นนะ
ใช่ ใช่
ต้องเรียกว่าน้อยโคตร
ใช่
เราแบ่ง part ชีวิตส่วนตัวกับ part การทำงานยังไงอะ
ก็แบ่งแค่ไปงานก็โพสต์งาน
แค่นั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ไปงานก็อยู่บ้านก็หนูไม่ได้ไปไหนไงพี่ อย่างที่บอกก่อนหน้านี้คืออยู่บ้านแล้วก็แค่ใครจะอยากมาเห็นบ้านเราวะ
อืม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 
อะไรอย่างเงี้ย บ้านเรามันก็ไม่ได้สวยหรืออะไรแบบใครหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใครเขาจะอยากมาเห็นแล้วส่วนตัวก็ไม่ได้อยากให้เขาเห็นบ้านเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะหนึ่งเวลาเราเห็นบ้านคนอื่นเราก็จะแบบซูมดู
<chuckles>
ไม่รู้เป็นคนเดียวต้องแบบซูมดูว่าเขามีอะไรตรงนั้นอันนั้นอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราแบบ
ดูซึมสองมือแล้ว
ใช่ใช่มันทำให้คนอยากแบบ รู้เรื่องเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางทีหนูเป็นคนโพสอะไรไม่ค่อยระวังด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ใช่ ก็เลยแบบไม่ค่อยโพสเรื่องส่วนตัวตัวเอง ด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ว่าชีวิตตัวเองไม่ได้แบบ ผาดโผนนะคะ
ผาดโผนครับผม
ผาดโผนภาษาไทยวันละคำผาดโผน ไม่ได้ผาดโผนแบบคนอื่นไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตไม่ได้ outgoing ไม่ได้แบบไปเจอเพื่อน join sister party อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยู่บ้านดู
เป็นคนชอบอยู่บ้าน
อ่านหนังสือ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเล่นกับหมา
อืม
มันไม่มีอะไรอะ <laughs> งานมันเลยดูเป็นสนุกสนุกสำหรับหนูอะค่ะการออกไปทำงานใช่มันก็เลยเป็นเรื่องเดียวที่หนูจะโพสต์ลงโซเชียล
อืมอืม อืมอืม อย่างนั้นในมุมกลับกันครับในรูปภาพเรื่องราวที่คนไม่เห็นน่ะถ้าตัดเรื่องการทำงานทิ้งไปเน่แชร์ได้ไหมว่า เราจะพบอะไรกับผู้หญิงคนนี้บ้างถ้าไม่ใช่การทำงานเนี่ยเราจะพบเจออะไรเรื่องราวอะไรในชีวิตของผู้หญิงคนนี้บ้าง
ถ้าอัพลงโซเชียลเหรอคะ
ไม่ต้องอัพก็ได้เรื่องจริงๆในชีวิตนะฮะ
เรื่องจริงๆในชีวิตก็จะพบว่าอาจจะเป็นคนแปลกๆมีคนบอกหนูแปลกๆไม่รู้หลายคนมากเวลาคุยแต่แปลกๆในเรื่องแปลกๆในทางที่ดีนะ
ใครบอกบ้าง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาทำอะไรบ้างวันวันหนึ่ง
หนูทำอะไรบ้างวันวันหนึ่ง อยู่บ้าน เล่นกับหมาแมวอ่านหนังสือคุยกับตัวเองนี่แปลกไหมอะแปลกอะคุยกับตัวเองอะ
ไม่แปลกไม่แปลก
<laughs> คุยกับตัวเองจริงๆอะแบบ
บทสนทนาให้เราคุยกับตัวเองคือเรื่องอะไรอ่ะ
ว่า หนูแปลกมากเลย <laughs> หนูคุยแบบว่า ให้กำลังใจตัวเองค่ะแบบ วันนี้ยอดเยี่ยมมาก <laughs> วันนี้ยอดเยี่ยมมากเลยนะวันนี้ทำดีมากเลยนะสวยมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีถ้าอันนั้นเป็นในช่วงมูดอารมณ์ดีๆ
อืม อ่า
หรือถ้ามูดอารมณ์แบบว่านอยหน่อยคิดงานไม่ออกก็จะ วนอยู่ในหัวอย่างเงี้ยเพราะว่าต้องทำอะไรต่อไปจะทำยังไงดีนะจะทำยังไงต่อสู้กับลิงในหัวค่ะ
อืม
โอ้
บทสนทนาครึ่งแรกดีมากเพราะจริงๆแล้วมนุษย์เราชอบลืมขอบคุณตัวเองเว้ย
ค่ะ
เราเห็นศิลปินดาราหลายคนทุกข์เพราะลืมขอบคุณตัวเอง
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นไม่แปลกนะ
ใช่ ใช
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นศิลปินรุ่นใหม่ๆหรือคนในโซเชียลมีเดียเป็นซึมเศร้ากันเยอะเพราะลืม thank you ตัวเอง
่ อืม อืมเข้าใจเข้าใจมีคนรอบข้างเป็น
หนูไม่เกิดภาวะนั้น
เคยอยู่ค่ะช่วงระยะหนึ่งใช่เกิดจากความ anxiety หรือ guilty หรืออะไรพวกนี้แหละที่เราก็คืออยู่กับตัวเองนี่แหละหาตัวเองไม่เจอ
อืม อืมอืม
เออเพราะความสุขหนูมันอยู่ตรงนั้นเนี่ยคือแบบพอหาตัวเองเจอปุ๊บมันยูเรกาเราอยากคิดอะไรใหม่ๆออกแต่พอเราคิดไม่ออกอ่ะมันเครียดนะมัน stuck อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้ววันนี้ที่คุยกันอยู่ในช่วง process การเดินทางค้นหาใช่ไหม
ใช่ ก็เลยเพราะก่อนหน้านี้พยายาม สิ่งที่มันยากในการคิดสิ่งใหม่คือเรามักจะไปอิงกับประสบการณ์เก่าๆแล้วเราคิดว่ามันจะออกมาเหมือนเดิม
อืม อ่า
ซึ่งก่อนหน้านี้หนูเป็นอย่างนั้นแล้วหนูก็แบบหนูเคยคิดว่าโอเคหนูอยู่บ้านเฉยๆเล่นกีตาร์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวคงเขียนเพลงได้แหละตอนนี้มันไม่ได้แล้วเว้ยมันไม่ออก
อ่า
ใช่แล้วเราก็จะไป stick อยู่กับสิ่งเก่าๆว่าที่เคยทำตอนนี้หนูเลยแบบพยายามโอเคออกไปเจอเพื่อนบ้างออกไปเจออะไรใหม่ๆเดี๋ยวเขาพูดอะไรประโยคนึงมาแหละมันคงเข้าหูหนูแล้วหนูคงได้แรงบันดาลใจอะไรมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เคยทำ อืม
คือพยายามแบบฟลิปมุมมองกับมุมมองใหม่
คุณมีความเป็นศิลปินในตัวขั้นสุดอะ
ก็แปลกใช่ไหม
ไม่แปลก <laughs> ชอบในการคุยกับตัวเองอีกแล้วในรายการเราไม่แปลก
แปลก แปลก
แต่คนใกล้ตัวจะรู้ว่าหนูเป็นแบบนี้ไงใช่ไหม ห
ถ้าเขาเข้ามาได้ขนาดนั้น
รือมีโอกาสได้เล่าเรื่อง part นี้ของตัวเองแบบนี้บ้างไหม
ไม่เคยเลยค่ะที่นี่เป็นที่แรกที่หนูสบายใจที่จะพูดมากๆก่อนหน้านี้หนูจะเก๊กนิดนึงอะเวลาหนูแบบไปสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
ปกติเป็นคนขี้เก๊กไหม
เก๊กเก๊กแบบเก๊กอะเก๊กแบบ นิ่งๆฉันมาใน mood นิ่งๆฉันคือฮันโซฮีฉันคือ
โอ้ยฉันคือใครนะ
ฉันคือเจนนี่ฉันคือโรเซ่แบ็คพิงค์อะไรอย่างเงี้ยแบบแต่ไปมาไม่ใช่ว่ะ
คุณเป็นคนคิดบวกมากนะ
ไอ้แปลอะไร
แซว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 
แปลว่าอะไรใช่ก็เปิดมากขึ้นแล้วมารายการนี้โหหนูก็เปิดโล่งอะไรเงี้ยหนูไม่ได้คิดอะไรเยอะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราชวนคุยอีกเรื่องได้ไหมครับเราชวนคุยเรื่องมุมมองความรักของเน่ในวันนี้จริงๆทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า
ได้ค่ะ ได้จ้ะ
status ความรักในวันนี้เป็นยังไงของเน่เป็นยังไง
ครับ สรุปเลิกกันแล้วหลอกไม่ใช่
<laughs> รายการเรายังต้องทำมาหากินกันอีกนาน
เราไม่กินตัดออกหน้าโอเคขำๆมา
ไม่ตัดกูจะเอาไม่ได้ตอนนี้ก็จะเอาทิ้งไว้
มา
ความรักในวันนี้มุมมองความรักในวันนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ ก็ เรารู้สึกโตขึ้นเยอะค่ะกับ สมัยก่อน
อืม
หนูเป็นคนที่เขียนเพลงเศร้าเพลงรักอะไรมาตลอด
อืม
แล้วเราก็ มักเชื่อในณวัยนั้นว่า นี่แหละคือความรักที่แท้จริง
ชอบน้ำเสียงมาก
<laughs> แต่ว่ามันไม่ใช่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เราหนูก็รู้สึกว่า มันโตตามตัวหนูความคิดหนูหรือการกระทำที่เราทำต่อความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
งงไหมพี่งง
ไม่งงไม่งงรอฟังอยู่เรื่อยๆ
<laughs> เราฟังอยู่แล้วไม่รู้จะถามอะไรเพราะว่าพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ความรักในวันนี้เป็นยังไงครับ
ก็ดีค่ะ happy ดี
ผลักดันให้เขียนเพลงเหมือนเดิม
ใช่ค่ะก็ หนู เมื่อก่อนนะหนูเป็นคนที่เวลารักใครแล้วก็จะรักมากๆมากๆแล้วก็ ตอนนี้ก็ยังรักมากๆๆอยู่นะแต่ว่าเมื่อก่อนมันเหมือนเราพยายามจะ เอาตัวเราไปติดอยู่กับความรักนั้นซะมากๆหนูเลยเขียนเพลงเศร้าได้เยอะอะเพราะว่าเวลามันืเจ็บมันเศร้ามากๆใช่แต่ในความรักในตอนนี้ของหนูมันคือแบบ
อ ม อืม
มันสบายมากมันชิลมาก แบบ spend time ของตัวเองกันได้อะไรเงี้ยเราไม่ได้เอาตัวเราไปติดกับเขาแต่เราก็รู้ว่าเรายังมีกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะหนูรู้สึกมันแข็งแรงและไปในระยะยาว ใช่
อย่างที่เราบอกว่า Mad Love มันคือคำอธิบายหนึ่งของความรักเหมือนกันนะในความรู้สึกของตัวเองส่วนหนึ่งหรือเปล่า
Mad Love เนี่ยเป็นเพลงที่หนูแต่งแล้วหนูรู้สึกว่าที่หนูบอกว่ามัน personal ก็หมายถึงว่ามันเป็น ที่หนูรู้สึกจริงๆว่ามันเป็น มัน ไม่รู้พูดอย่างนี้มันจะดู เลี่ยนหรือเปล่าแต่หนูรู้สึกว่ามันเป็นรักครั้งสุดท้ายของหนู อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆเพราะก่อนหน้านี้เราก็ รู้แบบพูดยังไงดีอะ เพลงเศร้าเพลงอะไรต่างๆนานาเราก็แบบโอเคแต่งโต๊ะแต่เพลงเศร้าก็แบบเลิกกันฉันเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ Mad Love มันคือแบบ
อืม
แสงสว่างอะ ในความมืดมิดนั้นน่ะ ซึ่งหนูก็จะเปรียบความรักอันนี้เหมือน เพลง Mad Love
อืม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  เวลาตอบคำถามเป็นคนหนึ่งที่ใช้คำสวยๆในการอธิบายสิ่งที่ตัวเอง
เฉยๆ
เล่าเยอะแสดงว่าต้องเป็นคนที่เสพอ่านหรือดูอะไรเยอะพอสมควรเหมือนกันไหม
ใช่ ค่ะ เพราะเป็นคนไม่ค่อยเสพสื่อเลยไม่ค่อยมีคำใหม่
ไม่เกี่ยวกับคำใหม่ๆนะคำมันเพราะอ่านหนังสือใช่ไหม
ๆหรอคะ อ๋อเหรอคะ ใช่ค่ะก็อ่านค่อนข้างเยอะค่ะ ใช่
หนังสือเล่มล่าสุดที่อ่านคืออะไรครับ
ตอนนี้ยังอ่านเซเปียนอยู่เลยค่ะ
<chuckles> นะกี่เดือนละ
อ่านหลายเดือนมากแล้วก็แบบวางๆหยิบจิบจับจับวางๆหยิบหยิบจับจับใช่แต่ก็เปลี่ยนตัวเราไปเยอะเหมือนกันหนูรู้สึกนั่นแหละหนูเปลี่ยนตามหนังสือนะ
อืม อืมอืม
หนู ลักษณะนิสัยหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกวันนี้ที่ซับซ้อน <chuckles> ทุกวันนี้ที่หาคำตอบซับซ้อนไม่ได้เพราะอ่านเซเปียนบอกเลย
ใช่ใช่แต่แบบความจริงคืออะไร อะไรอย่างเงี้ยนี่หนูแชร์ได้ไหมมันเป็นเรื่องที่หนูคิดอยู่ในหัวนะตอนนี้เหมือนกันนะว่าแบบ เราเฮ้ยหนูพูดได้ไหมเนี่ยพูดไปก่อน
อืม
เราตายไปแล้วเราจะได้เกิดมาใหม่จริงๆหรอ
อืม
หนูไม่ได้แบบ believe ในเรื่องศาสนาอะไรนะไม่ได้พูดถึงศาสนาแต่แบบเราอาจจะหลับไปเฉยๆก็ได้แล้วหนูก็อยู่ในความคอนเซปต์ของมันเนี่ยว่าแบบ แล้วถ้าเราหลับไปเฉยๆล่ะเราไม่ได้ตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตอีกแล้วอะชีวิตนี้มันจะเป็นชีวิตสุดท้ายจริงๆนะ แล้วมันจะโคตรเศร้าเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้หนูก็เลยใช้ชีวิตให้แบบไม่นึกเสียดายอะไรเลยอะ
อืม
ไม่จะไม่เอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่แบบรู้สึกว่าโดนเอาเปรียบ
อืม
ไม่เอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่รู้สึกว่าเสียเวลา
อืม
เพราะหนูใช้ชีวิตต้องเต็มที่อะมันอาจจะเป็นชีวิตสุดท้ายจริงๆก็ได้คนบอกว่าอาจจะเกิดมาเป็นสัตว์อาจจะเกิดเป็นหนูไม่เชื่อหนูคิดว่าเราจะรู้ตัวได้ยังไง มันลึกไปไหมพี่หนูคุยกับพี่อะ
ไม่
<laughs> ใช่นั่นแหละหนูอยู่ช่วงนี้อยู่ใน concept นี้อยู่อะไรเงี้ยแล้วอาจอยากจะพยายามพลิก concept เนี้ยออกมาเป็นเพลงได้ด้วย
พี่ว่ามันเป็น conceptual ของคนที่เป็นนักแต่งเพลงเหมือนกันนะคือตั้งคำถามอะ
ตั้งคำถามตั้งคำถามทุกสิ่ง
ใช่ไหมตั้งคำถาม แล้วก็เอาเรื่องที่ถามบางทีไม่ได้คำตอบก็ได้แต่มาเขียนเป็นเพลง
ใช่ใช่ค่ะหนูกำลังทำอะไรอย่างนั้นอยู่ใช่
ผมพอเป็นคนที่พอจะเข้าใจคุณบ้างได้ไหมเนี่ย
ขอบคุณค่ะหนูขอบคุณมากเลยหนูรู้ว่าหนูประหลาดหนูแปลก
ไม่แปลก
ใช่นั่นแหละแต่หนูคิดลึกไปมากกว่านั้นอะหนูไม่ได้แบบมองกระจกเป็นกระจกหนูเห็นกระจกแล้วมันมีอะไรกระจกใครเป็นคนทำกระจกกระจกมันมาจากทรายแล้วทรายมันเกิดจากอะไรคือหนูคิดไปมากกว่านั้นอะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเราไม่เคยเห็นเนเน่ในมุมนี้เลยอ่ะ
ใช่หนูไม่เคยเปิดมึงไหนหนูเงียบมาตลอด
ก็ดีใจที่คุณเปิดครับผม
<laughs> ค่ะก็ดีใจค่ะ
สิ่งที่ทำการบ้านมาไม่มีประโยชน์เลยวันนี้
ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
สิ่งที่ผมทำการบ้านเกี่ยวกับคุณมาไม่มีประโยชน์เลยการที่ผมมาเห็นตัวตนคุณวันนี้เลยนะเนี่ย
ใช่หนูไม่เคยเปิดเรื่องนี้เลยที่ไหนเลยแล้วหนูจะเก๊กเงียบตลอดว่าเราเป็นคนคูล
นี่อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่คนพบในวัย27ก็ได้นะ
ใช่แล้วหนูรู้สึกปลอดโปร่งค่ะ
ยอดเยี่ยมครับ บางทีคุณอาจจะเจอหลายๆสิ่งที่เหมาะเจาะในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรัก ครั้งสุดท้ายคำเมื่อกี้ก็เพราะมากเลย เอาใจช่วย
ขอบคุณค่ะ
งั้นผมถามเรื่องความรักอีกนิดได้ไหม
ได้ครับ
ไม่ได้น่ากลัวอะไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เน่เคยสัมภาษณ์ว่าเนเน่เป็นคนที่ ไม่โรแมนติกเลย ก่อนอันนี้คือไม่โรแมนติกเลยทุกวันคือวันพิเศษหมดเราอยากรู้ว่าเนเน่เป็นแฟนเวอร์ชันที่เนเน่เป็นแฟน
อืม อืม อืม
เขาเป็นผู้หญิงแบบไหนครับ
หนูแต่งเพลงให้คุณอะ หนูว่ามันโรแมนติกมากนะ
เฮ้ย
<laughs> หนูว่าโรแมนติกมากนะใครจะมาแต่งเพลงให้คุณได้อะเอ้ยหนูว่าเพลงมันไม่ใช่แค่ของซื้อมาให้นะเว้ยเพลงนี่มันแบบคิ
เฮ้ย เฮ้ย
ดมาแล้วมีเรื่องราวมีภาพในหัว
ครับ
มันผ่านกระบวนการมามากๆจริงๆใช่ มันมากกว่าดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะหนูเป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสนะว่าแบบครบรอบหรือว่าวันเกิดฉันต้องแบบมาทำอะไรให้เรารู้สึกว่า no I don't need อะไรอย่างเงี้ย ใช่
แสดงว่าสิ่งที่เคยพูดมาสมัยก่อนว่าเป็นคนไม่โรแมนติกก็เปลี่ยนแล้วสิ
ไม่โรแมนติกในเชิงที่มานับวัน
อืม
ครบรอบอะไรเงี้ยค่ะเราไม่ได้ beyond กับมันตรงนั้นอะเราไม่ได้
อืม
upon กับมันตรงนั้นว่าแบบเฮ้ยมันต้องอย่างนี้นะเว้ยต้องทำอย่างนี้ให้ฉันนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่
อืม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 แต่ฉันแต่งเพลงให้คุณนะเว้ย
ใช่ใช่หนูรู้สึกว่าความรักมันคือเราเป็นเพื่อนกันเราเป็นเพื่อนร่วมทางกัน เราเป็นเพื่อนคู่คิด ใช่เราแตกต่างกันได้ไม่ต้องเหมือนกันมากหรอกเหนื่อย
อาๆๆๆๆ
<laughs> เราควรแตกต่างกันเพื่อมา support กันแบบเหมือนหยินหยางอะค่ะ
อืม
อะไรอย่างนั้นอะ
อืมๆๆๆเป็น Mad Mad Love อีกแล้ว
ครับ
on วันที่25มิถุนายนซึ่งตรงกับวันเกิดของหนู
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตั้งใจเปล่า on วันนี้
ตั้งใจค่ะตั้งใจมอบเป็นของขวัญให้แฟนๆด้วยค่ะ
อืมเป็นของขวัญให้ตัวเองของขวัญให้แฟนๆ
เพลงนี้หนูชอบมากๆจริงๆมันเป็นเพลงที่หนูถ้าหนูแต่งงานสักวันหนึ่งหนูจะใช้ร้องในวันแต่งงานหนูแต่หนูอยากให้มันเป็นเพลงที่ capture มวลความสุขทุกอย่างของหนูนะ moment นั้นเอาไว้ moment ของผู้หญิงที่มองโลกในแง่ร้ายมองโลกในแง่สีดำอะแต่มันเปลี่ยนเป็นสีขาวอะอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะเอาเพลงนี้สื่อไปให้ทุกคนด้วยว่าแบบมันมีความหวังอะไรเงี้ยค่ะ
ขอถามนอกเรื่องได้ไหมอะจากการที่เราคุยมาทั้งหมดวันนี้ สิ่งที่ตกตะกอนจากสิ่งที่เราคุยกันในมุมของเนเน่คือเรื่องอะไร
โอ้ สิ่งที่ตกตะกอน ว่า หนู มีคนอยู่แค่นี้จริงๆ ชีวิตหนูไม่ได้อยู่บนโซเชียลถ้าถามว่าทำไมหนูถึงไม่ลงรูปอะไรโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพราะว่าหนูไม่ได้เอาตัวหนูไปติดอยู่กับโซเชียล
อืม
ชีวิตหนูความสุขหนูไม่ได้ขึ้นอยู่กับยอดไลค์
อืม
แต่หนูอยู่กับณปัจจุบันอยู่กับพี่อย่างเงี้ยอยู่กับแม่คนรอบข้างพี่สาวพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วความสุขหนูมันแค่นี้เองอะแล้วตอนนี้หนูมี happy แล้วอะ หนูไม่ได้อยากมีเงินเป็นพันล้านแต่เอาแค่พอ
อืม
stable
อืม
support ชีวิตต่อไปได้
อืม
หนูมีความสุขแค่นี้ค่ะ
ซึ่งดีจัง อีกอันนึงที่เราจะชวนคุยเมื่อกี้เราลืมถามไปคือเรื่องของรอยสัก
ค่ะ ค่ะ
รอยสักไหนที่มีความหมายกับตัวคุณบ้างเพราะคุณมีรอยสักอยู่
ความหมายกับตัวหนู 11
เพราะอะไรเอ่ย
เพิ่งไปได้มาเมื่อวันที่26มกราคม2567ปีนี้ค่ะจำได้เลยเพราะอะไร อย่างที่บอกปีนี้มันเป็นปีที่หนูตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่มากๆจริงๆเลือกทางเดินชีวิตชีวิตเปลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เป็นการตัดสินใจที่หนูรู้สึกว่า มันถูกต้องมากๆเลยจากความกลัวทั้งหมดที่เราไม่กล้าจะเปลี่ยนเรากลัวว่าสังคมจะว่าเราเรากลัวว่า งานจะเปลี่ยนเรากลัวหรืออะไรก็ตามแต่สุดท้ายเราเชื่อความรู้สึกตัวเองอะเรารู้สึกว่ามันถูกต้องแล้วเราไม่ได้ทำอะไรใครสิ่งที่เราเป็นอยู่มันโอเคอะไรอย่างเงี้ยแล้ว11มันรู้สึกว่ามันเป็นเลขของการเริ่มต้นใหม่ค่ะ
อืม
หนูก็เลยไปสัก11ที่ข้อมือ ใช่
เหมือนชีวิตกำลังอยากจะเริ่มต้นใหม่จริงๆนะเนี่ยหลายๆเรื่องที่เราคุยกันมันโฟลว์มาทางทิศทางนี้
ในเริ่มต้นใหม่ที่ดีด้วยค่ะเป็นเริ่มต้นใหม่ที่ได้เป็นตัวเอง
อืม
100% จริงๆ
อืม คำถามสุดท้ายครับเน่ครับ
ครับ
กับเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ถ้าให้เรื่องเพลงเพลงหนึ่ง ที่เป็นบทสรุปของการคุยในวันนี้เน่คิดถึงเพลงอะไร ยากเข้าไปอีก
เรือเล็กออกจากฝั่งพี่ตูนบอดี้สแลม
โอ้เร็วมาก
นี่
เฮ้ยชอบ
คิดได้เมื่อกี้คิดได้เมื่อกี้เลย
พี่ จริงเหรอ
ใช่ ใช่ ต้องออกไปแตะขอบฟ้าค่ะ
เออเออเออ
ใช่
คิดเร็วมากเลยนะ
คิดเลยว่าพอไม่ได้ใช้ความคิดเลยออกมาจากจิตใต้สำนึก
วันนี้เป็นการสนทนาครั้งหนึ่งที่เราสวิงสคริปต์ไปมามากแล้วก็ชอบมากที่มันหลุดอะไรออกมาจากสิ่งที่เน่ไม่เคยเล่าเนอะ เราไม่ค่อยได้เห็นเน่ทำหน้าอย่างนี้ในรายการอะ ซึ่งเราชอบมาก
หนูทำหน้านี้บ่อยมากในบ้าน
เหรอ
มันทำหน้าอย่างนี้บ่อยมากในบ้านหน้าแบบอะไรเนี่ย ใช่ก็ดีใจค่ะที่ได้มาทำหน้าอย่างนี้ในรายการ
ขอบคุณเน่มากหวังว่าจะเป็น EP หนึ่งที่เน่รู้สึกสบายใจ
หวังว่าพี่จะสบายใจเหมือนกันหวังว่าพี่จะไม่หาว่าหนูแปลก
ไม่
โอเค
ท่านผู้ชมคิดเห็นอ่านอย่างไรกรุณาพิมพ์มาบอกเนเน่ วันนี้ปีนี้เราจะได้เห็นผลงานเพลง
ใช่ค่ะ
ในเมืองไทยของเนเน่มากยิ่งขึ้น
ใช่ใช่
แน่นอนมี Mad Love มีสาย
ค่ะ
แล้วก็น่าจะมีอีกหลายๆผลงาน
ค่ะ
เอาใจช่วยครับเอาใจช่วยแล้วก็หวังว่าจะได้คุยกันอีก
ค่ะ
ในมุมที่เป็นตัวตนแบบนี้ขอบคุณมากที่มาแชร์มุมนี้นะเพราะว่า เราเชื่อว่าหลายๆคนเห็นเน่ในหลายๆมุมแบบ การเป็นศิลปินไอดอล
ค่ะใช่
เยอะแล้วอะพอนี้เราเห็นเน่กับอีกมุมนึงเราก็รู้สึก โอเคนะ
โอเค เดี๋ยวนิ่งนิดนึงโอเคนะ
คิดนิดนึงว่ากูควรพูดคำพูดอะไรดีวะเนี่ย
โอเคนะ
โอเคนะโอเคนะ